ชาวไร่เกษตรกร คนกินเป็นพนักงานกินเงินเดือน แม่บ้านสามีครับ ในตัวเลขการกินวิชาการในครั้งนี้ ก็ต้องมาถามตัวเองว่าตัวเอง มีคิดในตัวเอง นั่นคือในการสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ต้องคิดว่ายังไง ต้องเข้าใจว่าอะไรคือความพอดี อะไรควร ไป อะไรเกินไป สิ่งที่เป็นที่ตัวเองนะครับนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานกินเงินเดือนสามารถจะซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆก็ได้ แต่ต้องประมาณการและถามตัวเองว่าโทรศัพท์มือถือที่จะซื้อรุ่นใหม่ถ่ายภาพได้มีสีเป็นแสนๆสีเนี่ย
พี่ทำไมมิเตอร์มันขึ้นไวขนาดนั้น
เกินตัวไปไหม ถ้านักธุรกิจหรือมหาเศรษฐี
งงเหมือนกัน
หรือคนมีเงินเดือนเยอะๆซื้อมือถือเครื่องหนึ่ง 30,000 บาทแต่รายได้เขาหลายแสนก็ไม่มีปัญหา
มันเป็นอะไร หน้าปกติแล้ว
ไม่ถือว่าใช้เกินตัวเพราะเขาสามารถจะหารายได้มา
ไม่เคยเป็นอะไรนะ
ควบคุมรายจ่าย แต่ถ้าเกิดคนที่มีรายจ่าย
โอ้เดินไปเลย
มากรายได้แค่หมื่นกว่าบาท แล้วไปซื้อมือถือเครื่องหนึ่ง 2-3 หมื่น อย่างนี้เกินตัวมีปัญหา นักธุรกิจสามารถจะซื้อรถเบนซ์รถปอร์เช่
ไม่ใช่แล้ว ว่าอยู่
หรือจะซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตได้ถ้าตัวเองมีความสามารถ
อะไรของมัน
ปกติหนูไม่เคยขึ้นถึง
จ่ายได้แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น
300กว่านะ ปกติหนูก็นั่งมา100กว่าบาท
ที่รายได้
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ